ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับ กับช่วง Tinkercad กับบอร์ด Arduino นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองใช้จากตอนที่แล้วนะ เราได้ลองใช้หลอด RGB ไปแล้วนะครับ แบบในรูปนี้นะครับ แดงเขียวและน้ำเงิน แดงเขียวและน้ำเงินนะครับ วันนี้เราก็จะลองใส่ตัว control นะครับเป็น VR เพื่อเอาไว้ปรับค่าสีต่างๆนะครับ เพื่อให้มันเป็นไปสวิตช์เป็นสีต่างๆ ตามที่เราชอบนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใส่ VR กันดู ตามไปเลยครับน้องๆเราลองเลื่อนตัวหาตัว VR ก่อนเนาะนี่ เลือกมา ใส่ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ขากาวลงไป เดี๋ยวด้านเนี้ยด้านขา terminal 1เนี่ยเราจะใส่เป็นขั้วลบนะครับ จำตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม แล้วก็สายที่นี้เราลบออกเนาะ และเราก็เอากาวเนี่ยมาต่อขั้วลบตรงนี้ มันถือว่าเป็นอันเดียวกันเห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็สามารถจ้ำข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคไหมครับ มันก็จะเป็นกาวเดียวกันและ ต่อไปมีขั้วบวกนะ ขั้วบวกอะจากเดิมเราก็ต้องหาขั้วบวกเนาะ นี่ไฟบวก VR ปุ๊บ อุ้ยเราเป็นเส้นสีแดงเห็นไหมครับ มาเส้นสีแดงปุ๊บจำนี่เนาะ ขั้วบวกเข้านี่นะครับ เข้าที่ terminal 2นะครับ จากนั้นเราก็จะมีขาควบคุมของเราเป็นสีเหลือง yellow นะ ขาควบคุมของเรานี่เราจะเอาเป็น A0 A0 ปั๊บเห็นไหมครับ แบบนี้เลยน้องๆ ต่อตามนี้เลยง่ายๆเราไปที่โค้ดกันดีกว่า เราก็เขียนตัวแปรขึ้นมา 1 ตัว สร้างตัวแปร เราก็สร้างตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวนะครับ integer เลย integer val นะตั้งชื่ออื่นก็ได้นะครับ เท่ากับ0เนาะ ประกาศตัวแปรเริ่มต้นให้เท่ากับ0นะครับ เราจะใช้ตัวแปรตัวนี้อ่านค่า analog นะ อ่านค่า analog โดยนี่เข้ามาที่ loop ตรงนี้เลย แก้โค้ดจากเดิม เขียนว่า val เท่ากับอ่านค่า analog ว่าอะไรครับน้องๆ analog read ana ถูกไหมครับ analog read r ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ อย่าลืม นี่ analog read ปุ๊บนะใส่ a0 ลงไป เห็นไหม ก็คือเราต่อเนี่ย ต่อขาเนี่ยที่เป็นขาที่จะมีอนาล็อกขาขึ้นสัญญาณไฟฟ้าออกมาเนี่ยขาที่ A0 นะขานี้ชื่อขา wiper นะครับ เข้า A0 เราก็ต้องเขียนรับที่ A0 นะตามด้วย semicolon นะครับ คราวนี้ ค่าความต้านทานเนี่ยที่อ่านได้เนี่ย มันจะแสดงเปลี่ยนเป็นเลขบิตนะครับมาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อ VAL ของเรา จากนั้นเนี่ย เราก็ต้องใส่เงื่อนไขลงไปในตัวฟังก์ชันต่างๆเนาะเช่นถ้าเราต้องการให้มันเป็นสีแดงเนี่ยเราก็ต้องใช้ if นะครับ if ในตัวนี้ตัวนี้จะเป็นช่วงสีแดงใช่ไหมน้องๆที่เราเขียนไว้เนี่ยช่วงนี้จะเป็นสีแดง เราก็ใส่ if ข้างบนเลยใส่ if ไปเลยครับ if คือถ้าอะไรน้องๆตัวแปรที่เราอ่านค่าอนาล็อก VAL นะ มากกว่า เท่ากับ0เนี่ยมากกว่าเท่ากับ0ถูกไหม ถูกไหมเนี่ยมองไม่เห็นมากกว่าเท่ากับ0นะครับแล้วก็อะไรนี่ และนะมากกว่าเท่ากับ0อันนี้คือเครื่องหมายและนะและ VAL ยังไงครับ น้อยกว่า 255ทำตามที่บอกนี้ นี่ใส่ปีกกาครอบไว้ อย่างนี้นะ คือเงื่อนไขก็คือว่า ถ้าเรามีการจูนตัวเนี้ยจูน VR เนี่ยที่ให้มีค่ามากกว่า เท่ากับ0ก็คือตั้งแต่0เนี่ยนะไปจนถึง254นะครับเพราะตรงนี้เขียนว่าน้อยกว่า255คือ254นะ คำว่าและตรงนี้ก็คือเชื่อมกันก็คือต้องมีทั้ง2อย่างเนี้ยต้องอยู่ในเลนช่วงนี้นะถึงจะทำงานแบบนี้ทำเป็นสีแดงถูกไหมครับ เราดูต่อไป if ถ้า VAL เท่าไหร่ครับมากกว่าเท่ากับ255อ้าวอันนี้คือ254นะครับน้อยกว่า255คือ254อันเนี้ยมันจะมากกว่าและก็เท่ากับ255นะ วันนี้เราก็ใส่และนะ nn เข้าไป nn นะ และเท่าไหร่ครับ VAL น้อยกว่า511นะ ก็คือ510นะน้องๆ25บวก25เป็นเท่าไหร่ครับ510เนาะ อย่างนี้เลย นี้ก็เหมือนเดิมถ้า VAL ถูกไหมครับมากกว่าเท่ากับ2ไหนไม่ใช่แล้ว2 5 1 1นะครับ511นะครับและเท่าไหร่น้องๆและเท่าไหร่ บวกไปอีก 255สิ700 เท่าไหร่ครับ 767 นะ 767 เท่าไหร่ครับ VAL น้อยกว่า 767 เข้าใจไหมครับน้องๆ ก็คือเราจะบวกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้น้องประมาณได้นะ ไม่ต้องซีเรียส มันก็จะทำงานตาม VR นะครับกด enter เรากด run ดู simulation start simulation ติดแล้วนะครับ ปุ๊บ เป็นสีแดงเนาะค่อยๆเพิ่ม volume ไป ปั๊บเป็นสีเขียวแล้ว ช่วงนี้จะเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ ช่วงนี้ตุ๊ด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 เพิ่มไปอีกเป็นสีน้ำเงิน เพิ่มไปอีกสุดแล้วสุดขอบแล้วเลยเล้งไม่มีผล ปั๊บ สีแดง สีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน เห็นไหมครับ ตอนนี้น้องๆก็สามารถปรับค่า LED ให้ได้สีตามต้องการนะครับ เราก็สามารถเอาวงจรตัวนี้ไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ในการติดของเล่นนะครับทำ robot ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะทำให้เกิดสีต่างๆนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ พี่สืบจะมาสอนในการ tuning ค่าสีนะครับ ให้มีความละเอียดสีมากกว่า 3 สีนี้อีกนะครับ ส่วนน้องๆท่านใดมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามมาทางแฟนเพจ Facebook นะครับ หรือแอดไลน์เข้ามาตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับ พี่สืบขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย